มากันสองคนเหรอ นี่ไง
สถิติแห่งชาติ หัวหน้าส่วนราชการ และผู้เข้าร่วมบุรี ที่ได้กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการบูรณ์รองผู้อำนวยการสำนักงานสถิติแห่งชาติ ที่ให้ประสงค์เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนกับบริบทของจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ การอบรมในครั้งนี้ การจัดเตรียมชุดข้อมูลและทรัพยากรข้อมูล การใช้งานระบบ
หางานนะคะ ท่านพมจนะคะ ผู้แทนของพัชราภรณ์นะคะ ท่านสถิติจังหวัดนะคะ ท่านหัวหน้าส่วนแล้วที่สำคัญก็คือพวกเรานะคะผู้เข้ารับการอบรมนะคะแล้ววันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรตินะคะแล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด โครงการพัฒนาข้อมูลสถิติ และสารสนเทศระดับจังหวัดต้องเรียนก่อนว่า ปกติน่าจะไม่ค่อยคือเราทำเป็นเรื่องของภาระงานประจำแต่เราไม่รู้เป็นอีกแนวนโยบายหนึ่งของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด คือเราทำงานเชิง แต่ตอนนี้เราจะลองเปลี่ยนแนวนโยบายในการทำที่ท่านผู้ว่าราชการนะคะ เพื่อนำมาจับต้องกับเรื่องของการพัฒนาเมืองนะคะ การพัฒนาเมืองเนี่ยก็คือเรื่องของ Smart City นะคะ ก็จะมาดูว่าสิ่งที่จะไปที่ทุกท่านมีเนี่ยมันเอามาใช้ในเรื่องของการกำหนดทิศทางการพัฒนาจากพื้นที่ด้านภูมิศาสตร์ด้านการท่องเที่ยว หรือว่าสิ่งต่างๆที่ท่านใส่เข้าไปเนี่ยเขาเอามาท่านจะเล่าให้ฟังลองบอกว่าให้เล่าให้ฟังให้ครบทั้งระบบเลยเพราะว่าวันนี้เป็นมากสุดเลยที่ท่านจะต้องรับทราบว่าความสำคัญลงมาของจังหวัดแล้วก็ลงมาระดับพื้นที่นะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเอามาใช้วิเคราะห์เนาะแล้วก็กำหนด มันใช้ในเรื่องของการเขาเรียกว่าอะไรวางแผนอนาคตนะหรือว่าเป็น forecast